สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิงอ่าการเอาหญ้าหมักให้งัว ว่าป๋อมมีรูปแบบจังใดก็เคยบอกพี่น้องและล่ะที่ที่ป๋อมเคยพาเอาหญ้ามาหมักและกะทุกอย่าง ตอนนี้มื้อนี้นะคะนะมื้อนี้ป๋อมก็เลยจะเอาหญ้าหมักมาให้งัวกินนะคะ รูปแบบวิธีการเป็นแนวใดนะคะ ตอนนี้เห็นหญ้าเป็นกระสอบมากกับห้องใส่นะคะนี่ค่ะ เห็นบ่ยืนหานาสลอนแนวนี้เลยค่ะ ทุกมือแนวนี้ล่ะค่ะ
ฝนตกก็ได้เอาหญ้ามาให้งัวค่ะ ก็คือใส่กระสอบไว้รูปแบบวิธีการก็เคยบอกแล้วว่าเอาหญ้ามานะคะก็ใส่กระสอบปิดปากให้สนิทนะคะยี่สิบเอ็ดมื้อค่ะหมักไว้นะคะ ลักษณะหญ้าหมักที่ดีนะคะก็คือจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีใบจะ ออกเหลืองๆค่ะเป็นหญ้าหมักอะค่ะ แล้วก็รูปแบบ หลังจากหมักแล้วนะคะหมักให้แบบให้ปิดให้สนิทนะคะบ่ให้อากาศเข้านะคะก็กระโดดเหยียบเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ
หญ้ายังเขียวอยู่แต่ว่าคันหญ้าสภาพแนวนี้คืองัวกินดีเด้อค่ะ เออนะคะหญ้าหญ้าแนวนี้นะคะ อันอูฐก็บ่อูฐแต่งัวเด้ค่ะมาอูฐคนพร้อมนะคะ เห็นบ่ อูฐคนพร้อมนะคะสอบที่สองค่ะ สอบที่สองยกขึ้นมาเบิ่ง หญ้ายังงามอยู่นะคะหญ้าแนวนี้งัวกินดีเด้อค่ะแต่ว่าบ่ทันออกหากอะค่ะ เห็นบ่ เออ เนี่ยค่ะเขาเอิ้นหญ้าหมักนี่ค่ะมันจะเป็นใบแห้งแนวนี้นี่นี่นี่เห็นบ่อันนี้คือหญ้าหมักอย่างดีค่ะนี่แหละนี่นี่ล่ะ แล้วลองเอาไปให้งัวเบิ่งเอาไปเลย เนี่ยค่ะรูปแบบเฮ็ดให้เห็นเลยค่ะอ่าซุ่มที่เหลือนั่นก็ก็คือ ก็คือกันค่ะ เอาเทให้งัวเลย รูปแบบวิธีการก็เคยพาเฮ็ดล่ะค่ะก็คือแต่ว่ามื้อนี้เอามาอีกรอบนึงก็คือ ให้เบิ่งเลยนะเห็นบ่ค่ะกินดีแห้งเนี่ยค่ะเพราะว่าหญ้าตัวนี้คือเป็นหญ้าแก่ค่ะ เนี่ย แย่งกันกินค่ะกินดีค่ะเพราะว่ามันอ่อนอันนี้แม่เอามาให้พี่ แย่งกันค่ะเพราะว่าให้เทื่อแรกนี่จะแย่งกันน้อยนึงนะคะ เอายายๆมานี่เห็นว่าเห็นบ่ค่ะจากที่เฮาเทจากกระสอบแล้วก็เอาให้กินเลยเห็นบ่คะผม เห็นบ่ กินรวบๆแนวนี้เลยค่ะเห็นบ่ กินรวบๆจังสีเลยนี่เห็นบ่ มันก็เทออกเทจากสอบเลยค่ะก็เหยียบให้เบิ่งเลยนี่
รูปแบบการเฮ็ดหญ้าหมักนะคะก็คือบ่ตายโตค่ะผู้ใดที่มีโรงหมักหรือว่ามี พลาสติกหรือถังก็เฮ็ดได้นะคะ แต่ว่าเวลาเฮาหมักแล้วนั่นหญ้าเฮาต้องมีสภาพที่แบบดีนะคะบ่ขึ้นรานะคะ ถ้าออกดำๆนะคะก็บ่แนะนำให้เอามาให้งัวค่ะ เพราะว่าอ่ามันอาจจะมีรางัวก็กินแบบอาจจะเกิดท้องเสียได้นะคะ แล้วก็รูปแบบวิธีการนะคะ ตอนหมักเนี่ยผมบ่ได้ใส่หยังนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วผู้ใดที่เฮ็ดหญ้าหมักนะคะ ก็คือส่วนมากเขาก็จะเอาหญ้าล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็หมักให้ให้น้ำมันบ่มีนะคะ แห้งๆ แล้วก็เอาไปใส่ถังหมักหรือว่าเอาใส่บ่อหมักนะคะ ก็คือแต่ป๋อมเนี่ยเอารูปแบบของกระสอบค่ะ กระสอบที่กันน้ำค่ะ ผมอัดแล้วก็ตั้งไว้ในร่มนะคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด มื้อค่ะ หลังจากนั้นมาก็เอาไม้เพิ่นกินอาทิตย์ละเทื่อค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ รูปแบบมันออกหากเห็นบ่นะคะ ออกรากในกระสอบค่ะ ก็เลยว่าลองเอามาให้งัวกินสมกับหญ้าหมักลองเบิ่งเบิ่งว่ามันสิกินบ่นะคะ เวลาเอาให้นะคะก็ขยี้ขยี้ออกแน่
หญ้าหมักฝึกให้เขากินก่อนค่ะ ถ้าเขาดมเบิ่งซื่อๆก็คือ รูปแบบวิธีการผมบอกแล้วว่าเอาเกลือมาโรยค่ะ เกลือแกงหญ้าก็บ่แม่นว่าหญ้าหมักบ่แม่นว่ามันสิขาวเด้ค่ะ มันก็ดำแบบนี้นี่เห็นบ่นี่ดำๆแนวนี้ล่ะสร้างมันค่ะ เอาให้เลยครับ นี่มันก็ออกแนวนี้ค่ะ รูปแบบวิธีการนี่ค่ะ ออกห่างในในในกระสอบเลยเพราะว่า
รูปแบบวิธีการบ่ตายตัวค่ะ เดี๋ยวป๋อมจะพาเฮ็ดเป็นโรงหมักค่ะ ป๋อมจะใช้ผ้าไวนิลหมักเบิ่งลองเบิ่งคือเพิ่นเฮ็ดโรงหมักนะคะ หมักแบบแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าคือที่ป๋อมเฮ็ดนี่คือป๋อมใส่กระสอบลองเบิ่งมันก็หมักได้งัวป๋อมกินอยู่นะคะ ก็เป็นรูปแบบวิธีการให้ผู้ใดที่มีแปลงหญ้าในที่ปลูกนำป๋อมแล้ว อ่า เขาเอิ้นเอิ้นว่าเพิ่มมูลค่าของหญ้านะคะ ก็คือเก็บเป็นอาหารให้งัวเนาะ หลังจากนั้นมาก็เอาเกลือมาโรยค่ะ โรยใส่กับหญ้าหมักอะค่ะ ให้เพิ่นกินนะคะ จะกินหมดเลยค่ะ โรย โรยก็ประมาณสองกำมือนี่ค่ะ อ่า โรยใส่กับหญ้าหมักเลยนะคะ เนี่ยโรยแบบนี้เลย
ที่ค่ำๆน่ะนี่ค่ะ เป็นหญ้าหมักอย่างดีนี่ ใส่เกลือให้เขานำนะคะ เห็นบ่คะนี่เขากินดีเด่นเห็นบ่โรยเกลือให้พร้อมเห็นบ่อ่ามีหลายคนถามมาหลายว่า อันจะมีผลต่องัวท้องบ่บ่ค่ะ ผมกะงัวผมกะท้องอยู่เดะก็เอาให้กินค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนอาหารให้เพิ่นนำค่ะ ผมหมักหญ้าไว้ ที่เหลือมีจักสอบอะเทลงให้เบิดเลยนี่ค่ะ รูปแบบวิธีการมันก็จะกินจั่งซี้ล่ะค่ะ หญ้าหมัก ออกรากแนวนี้ได้ค่ะเห็นนะ เอาเกลือมาให้ค่ะเอาเกลือมาโห้ยหญ้าค่ะเห็นไหมเอาเกลือมาโรยหญ้าหมักค่ะเอาเกลือมาโรยหญ้าหมักรูปแบบวิธีการก็จะเป็นสไตล์นี้แหละค่ะการให้อาหารของงัว ค่ะมื้อนี้ก็ได้ให้ไอเดียแนวทางของการเฮ็ดหญ้าหมักนะคะว่ารูปแบบวิธีการพี่น้องเฮา อ่าปลูกหญ้าในไว้แล้วก็ สามารถอ่าเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์หรือว่าหญ้าในนี่ในการทำหญ้าหมักนะคะมื้อนี้เป็นรูปแบบวิธีการที่ให้พี่น้องเฮาทุกคนได้นำไปใส่นะคะสำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดติดตามกดถูกใจผมได้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ